ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาลง พี วี พี กันนะครับ ขึ้น สองพันสี่ร้อย นะ เดี๋ยวทีมที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เพิ่งจะได้มาเลยนะ ก็คือน้องอิซานางินะครับ เล่น combo กับอามาเทราสึนะครับ ก็คือจะเป็น combo ที่ ตายยากนะฮะ ส่วนทีมจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันเล่นแบบง่ายๆนะครับ ชิวๆง่ายๆ เน้นจบไววัดดวงกันไปเลย แพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะ นะครับ ทีมที่ผมเล่นจะเป็นทีมนี้นะครับ มีอ่าอิซานามินะครับ แล้วก็แล้วก็น้องอามานะครับ เอา มีตัวไฟตัวหนึ่ง แล้วก็เอาพี่เลนมากลางโล่เผื่อโดนซีซีนะครับ แล้วก็โยคินชิเป็นตัวโยน turn นะครับ เราจะไม่เล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะไม่เล่นแบบ turn นะครับ ก็คือจะเล่นวัดที่ turn แรกเลยนะครับ แล้วก็ อ่าน้องคางู เอส พี เป็นตัวแจกไฟ นะเล่นแบบง่าย แล้วก็ buff วิ ทีมอีกฝ่ายค่อนข้างจะตึง เนี่ยครับ เพราะว่าตัวโยคินชิเนี่ย speed ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะแรง ก็จะเขาเรียกว่าอะไร เร็ว เร็วกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันได้เปรียบดี เดี๋ยว turn แรกผมจะ โยนให้น้องอามา เอ้ย ผิด combo ไปนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโฟกัสที่ตัว damage เขานะ ไม่ให้แบบว่าเขาได้เล่น
必ず
ไม่รู้จะ damage ไหวเปล่า
世界を守り抜きましょう。
โอเค ปิดไปได้ครับหนึ่งตัว ยอมเลย damage อ่า ผมรู้สึกว่า เออ damage ของน้องอามาเนี่ย ค่อนข้างจะแรงประมาณหนึ่งนะครับ แรงแบบ ค่อนข้างแรงอะ เอาง่ายๆ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าน้องจะเล่น speed อยู่หรือเปล่า
世の安寧を乱す者。
ถ้าผมเล่นโยน turn ไม่จำเป็นต้องเป็น speed ก็ได้นะ
前。
ถ้าผมเล่นโยน turn ผมก็เล่นแบบ เป็นสาย damage ไปเลย pure ๆ ดีกว่า อันนี้ cri โอเค ปึ๊บ เล่นแบบ full damage ไปเลย จะได้แบบหนำใจนะครับ อันนี้เป็น cri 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 dem ปึ๊บ อู้ cri เกิน cri เกิน เกินไปเยอะเลยแฮะ cri สิบสามเดี๋ยว ผมขอปรับให้มันแรงขึ้นหน่อย จะได้แบบ
破滅は
มันๆนะฮะ
私が食い止めましょう。
cri สิบสามหายไปสิบสามเลยแล้วเหรอ เยอะอยู่นะ แต่ผมไม่มีช่องแบบว่า ช่อง ช่องสำรองที่มันแบบ work work เลย เอาไหนดี อันนี้แปด อุ้ยอันนี้สวย สิบเอ็ดนี่ก็สวย สิบหก อะ ลองอันนี้อาจจะใช้เป็น cri แปด แล้วก็เป็น cri dem เยอะๆก็ได้ หรือว่าไม่มี ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ผมอาจจะไม่ใช้ละ cri อุ้ยอันนี้น่าสนใจอะลองลองปึ๊บ
光はあまねく降り注ぐでしょう。
อู้ใช้ได้ใช้ได้ อาจจะมีเม็ดสวยกว่านี้เดี๋ยวลองดูก่อน ปึ๊บ เม็ดนี้หรือเปล่า ครีห้าสิบเอ็ด ไม่เอาเอาเม็ดนี้แหละ กำลังดี เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยมาวัดกันใหม่ ครีอืม ใช้ได้อยู่นะ cri damage แต่เสียดายอย่างเดียวตรงที่ว่าไอ้ช่องใน cri cri damage ของผมมันไม่ค่อย มันไม่ค่อย work อะดิ cri damage แถมครีห้า
破滅は私が食い止めましょう。
อันนี้แถม cri ผมอยากได้ cri damage ที่แบบว่า แถม อ่า cri dem มา อุ้ยอันนี้ก็น่าสนใจ cri dem เจ็ด อ่ะ ลองดูนี้ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนเม็ดอื่นแทน อันนี้มี มีครีไหมอุ้ยได้อยู่นะ ปึ๊บ แต่ครีไม่ถึงอ่ะ ครีหายไปเยอะเลย เยอะเลย
光はあまねく降り注ぐでしょう。
คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหม หรือว่าเปลี่ยนเป็นแบบเดิมดีกว่า ครีแปด สิบหก ปึ๊บ สิบหกบวกสาม หายไปแปด สุดท้ายก็ปรับมาได้เหมือนเดิม เผลอๆเมื่อกี้ดีกว่าแล้ว สามสิบ แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็นครี สิบสาม ปึ๊บ
光は
โอเค
あまねく降り注ぐでしょう。
ประมาณนี้ดีกว่า ประมาณนี้แหละครับ ง่ายดี ผมแบบไม่อยาก ไม่อยากไปเปลี่ยนอะไรเยอะแล้ว จะได้แบบเล่นชิวๆหน่อย อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เน้นแรงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้น สองพันสี่ แบบ เร็วๆนะครับ วัดดวงไปเลย ถ้า speed ชนะก็วัดดวง ถ้าไม่ชนะก็ นั่นแหละ <laughs> ไป ลองลุยดู เจอ สองพันหนึ่ง ครับ เปิดมาเจอสองงูแบบนี้ อีกฝ่ายก็ต้องมีสตันกันบ้างแหละ แบบทีมอะไรวะเนี่ย แต่ทีมนี้คนน่าจะเล่นเยอะแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มัน เมตามันผ่านมาหลายเดือนแล้ว น้องเมง เอ้า เหมือนจะคล้ายๆกับ
届け。
ยอม <laughs> เนี่ยเห็นปะได้แต้มฟรีเลย เพราะว่า speed เราเรานำแล้ว damage เราสูง ไปครับ คือทีมเนี้ยที่ผมจัดเนี่ยก็คือ ผมจะใช้โยกินชิเป็นตัวโยน turn ใช่ไหม เป็นตัว speed ตัวเดียว แล้วก็ตัว damage จะเป็นอามา แล้วก็ ตัว อิซานามิเนี่ยจะเป็นสาย speed แล้วก็ damage นิดนึงนะครับ เพราะว่า อ่า เวลาน้องอามาได้เล่นเนี่ย จะเร่งเร่งแถบของน้อง อ่า อิซานามิขึ้นมานะครับ
私が守る。
เนี่ยเห็นปะ พอเราได้ turn ก่อนเนี่ย แล้วก็โล่พี่เลนเนี่ยจะกัน ซี ซี ของอีกฝ่ายได้เวลามี ซี ซี นั่นแหละฮะที่ผมจะเล่น อุ้ยทีมนี้เขาเป็นทีมที่ค่อนข้างถึกนะ เดี๋ยวผมต้องวัดดวงหน่อยแล้วว่าจะเล่นยังไง วัดดวงปุ๊บ ผมต้องรีด damage ซะหน่อยครับ อืม ผมอาจจะ อืม ตัวนี้ damage ผมจะถึงไหมเนี่ย ไม่น่าถึงนะดูทรง เก็บตัวนี้ ตัวที่คิดว่าเก็บได้ก่อนดีกว่า เรียบร้อย เก็บไปสองตัว เก็บไปสามตัวได้ไหมเนี่ย เรียบร้อย สามตัวครับ เหลืออีกตัวหนึ่ง เราจะต้องดึง ดึงของมาหน่อย ต่อไปพี่เลนใช่ไหม พี่เลนกลางโลกได้ โอเค ผมจะให้พี่เลนดึงของ ไม่ให้เขาเล่นนะครับ ให้ ให้เขาแบบไปปาดอกใหม่ เล่นยากละ
そんなもの聞きやしません。誰も私を
โอ้ damage แรงนะ แต่ แต่เขาฆ่าผมไม่ตายหรอก เรียบร้อย โอ้ damage สองหมื่นแปด ตายเลย damage แรงมาก ตายเลย ผมเล่นด้วย damage ทั้งคู่ไง <laughs> ประเด็นคือ damage แรงทั้งคู่ไง ไม่ได้แบบ ซี ซี ไม่ได้อะไรเลย ไม่มีลูกเล่นอะไรเลยครับ damage อย่างเดียว ตัวนี้ก็คีเดม สามร้อยยี่สิบ นะ อีกตัวหนึ่งก็คีเดม สองร้อยเก้าสิบ ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ อืม ก็ต้องมีแบบขี้แตกขี้แตนกันบ้าง <laughs> แล้วก็ตัว buff damage จะมีสองตัว ก็คือพี่เลนโล่พี่เลนเนี่ยจะเพิ่ม attack ได้ด้วยนะ แล้วก็ น้องคางูยะเนี่ยก็จะ buff คี buff คีเดมให้ด้วย แถมตอนต้นเกมเรา เราจะโยน turn ให้คางู แล้วให้น้องคางูเนี่ยโยน turn กลับอีกทีหนึ่ง จะได้ buff เพิ่มพลัง
聞き届けた。
ครับ แบบนี้ เราโยนให้น้องคางงูใช่ไหม ปึ๊บ แล้วน้องคางงู skill เนี้ย เห็นปะ จะเพิ่ม attack อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อยโยน โยนให้น้องอามาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใช้ skill สาม โจมตีเราจะโจมตีตัวที่เรารู้สึกว่ามันตายแบบ รู้สึกว่าแรงอะ รู้สึกตัวโกงอะ อ่ะ ผมจะเก็บตัวนี้แล้วกัน
世界を守り抜きましょう。
เก็บไปได้สองตัวครับ เขาน่าจะ
残念だな。
มีโอกาสที่จะต้องยอมสูงนะ
誰も逃れることはできない。
แต่เขามีไฟอยู่อะ เขาน่าจะเล่นได้ทีมเขาอะ ยังโอเคอยู่ อุ้ยแต่ตัวเขายังมีตัวนี้อยู่นะ ได้ไหมอะ แต่ทีมเราก็
残念だな。
ทีมเราก็ยังมีอมตะอยู่ โอ้
世界を彩る
ผมต้องฆ่าตัวไฟเขาก่อน ไม่งั้นโดนเขาหนักแน่
共に窮地を乗り越えお面が汚れた。
เรียบร้อย ถ้าไม่ฆ่าตัวไฟนี่มีหวังยาก ต้องฆ่าเพื่อนเขาก่อนครับ เล่น เล่นทีมนี้ เจอทีมนี้ต้องใจเย็นๆ ต้องใจเย็นๆนะฮะ
みんなの願いは私が守る。
รอบนี้โยนเทิร์น ไม่โยน ตีธรรมดาไปครับ ให้พี่เด่นกลางโล่ หมับจะได้รับ แอทแทก เพิ่มด้วย
力を我に。
เขามีโล่กันตาย
輝ける光。
เราค่อยๆต่อไปก่อนนะครับ รอยเขาไม่มี skill ใช้
世界を彩る秋のためよ。
ปึ๊บ ใช้ skill นี้ เผื่อเขาจะติด debuff อ่า ติดละ ติด debuff แล้ว ผมจะเล่นแบบ debuff ใส่เขารัวๆเลย หมับ เฮ้ย รอบนี้เขาไม่มีโล่แล้ว
四季は
เรียบร้อยครับ โล่หาย อีกรอบเดียวเราก็จะได้ขึ้น สองพันสี่ มีไหม มีทีมไหม มีทีมเปล่า เจอสองงูเข้าไป คงจะไม่มีคู่ต่อสู้ที่จะกล้ามาเจอเราแล้วสินะ รอบสุดท้ายแล้ว อย่านะ อย่าหายนะ ขอรอบเดียวได้ไหม <laughs> ผมจะได้ขึ้น เออ เจอ สองพันห้าร้อย โอ้โห เจอตึงๆซะด้วย เจอตึงๆ ยากเลย เดี๋ยวประมาณตัวที่สามเนี่ยผมต้องกดสุ่มมือก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขารู้ว่าผมหยิบโยคินชิมาเขาจะแก้ได้ เฮ้ย หยิบน้องนุ้ยมาอย่างนี้ ผมก็โดนดิ สปีดเขาน่าจะนำแล้ว รอบนี้น่าจะแพ้ นั่น ดูทรงแล้วน่าจะแพ้ เป็นทีมถึกๆนี่ นั่นไงทีมถึกจริงด้วย ทีมเขาถึกอะ โอ้ยมียูกิ เขาน่าจะกำลังหาวิธีแก้ทางผมอยู่ มีซีซี มี damage ตอบโต้ด้วย มียูกิเอาไว้เอาไว้กันตาย ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นตัวแก้ อีกตัวหนึ่ง ตัว safe safe อะไรอย่างเงี้ย อู้เป็นตัว damage เฉยเลย ก็คือ save แค่ตัวเดียว น่าจะเป็นสายหมาไฟหรือเปล่า ถ้าเขาเล่นอย่างงี้ ไม่หมาไฟก็เป็นตีแจมอะ นี่ไงเป็น speed อยู่แล้ว อืม เรียบร้อยหนึ่งตัวฮะ ใช้น้อง อิซานามิฆ่า ไม่ตายอีกนิดเดียว เก็บหน่อยได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวโดนซีซีแล้วจะ โอเค อืม รอบนี้ผมว่า อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ damage เขาเจ็บอยู่นะ
止まれ。冬の厳しさ味わいなさい。
รอบนี้ผมต้อง อ้าว พี่เลน พี่เลนไม่มีไฟอย่างนี้ก็งานเข้าดีครับ โดนสวน
気は
ตาย
失われません。
มันกันตายได้แค่ครั้งเดียว เขาแต่เขาก็จะชุบมา
花道を。
น่าน แพ้เลย แต่ว่าเราลบน้อย <laughs> เราลบน้อยอะทีมเรามันเป็นทีมที่แบบว่าเน้นชุดเดียวจบนะครับ วัดที่ชุดเดียวจบเลย ไม่งั้นเราก็ไม่ได้อะไร ไม่มีอะไรละ เปิดตัว damage ไปเลยครับ ให้เขาแบบคิดว่าเราไปเล่นทีม damage จริงๆแล้วเราจะเล่นทีมโยน เดี๋ยวเจอทีม เจอทีมแก้แล้วปะเนี่ย เจอน้องชิกิเปล่า ดูจากตัวละครแล้วเป็นไปได้นะฮะ แต่ใดๆก็ตาม นั่นไง มีทรงนะเนี่ย ทีมเราน่าจะได้เล่นก่อนนะ ดูสปีด เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นพี่โอ นั่นไง พี่โอมาจริงด้วย เขากะจะเอาพี่โอมา มาต่อทีละตัว ทีละตัว เรื่อยๆ
みんなの願い、
恐れることはない。
私が守る。
แต่พี่โอยืน ยืนแบบไม่มีกันอย่างนี้ก็ ก็แพ้ดิ ใช่ไหม ไม่มีโล่ไม่มีอะไรเลยอะ ไม่มีพี่เรนมาช่วยกัน ก็ขึ้น สองพันสี่ร้อย เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็เอาแค่ สองพันสี่ร้อย พอนะทุกคน เพราะว่ารีบ <laughs> เดี๋ยวไว้ว่างๆค่อยหาเวลามาไต่ใหม่ จริงๆผมอยากเล่นทีมถึกไต่ขึ้นไปมากกว่า สนุกกว่าเยอะเลย ทีมแบบนี้มันก็แค่วัดดวงอะเนาะ ก็เลยเอาแค่ สองพันสี่ร้อย นะครับ แต่เกิดได้น้องทาคิมาก็อาจจะสนุกกว่านี้ เดี๋ยวไว้รอดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วไว้เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ